สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
สามารถติดตามโปรโมชั่นได้ที่ทางเพจ Gas Top Up หรือ Line @gastopup นะคะ กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการสุ่มของ และก็ชุดนี้สวยไหม ดูดิ อันนี้เป็นชุดฟรีนะคะ ไปทำภารกิจว่ายน้ำ 5,000 เมตรในโหมดคลาสสิกนะคะ ก็เล่นประมาณ 2-3 ตาก็ได้มาแล้วนะ 15 วันนะคะ เป็นแบบชั่วคราว และอีกอย่างนะคะ วันนี้ในร้านค้าเบตเตอร์เลตไก่ตาเอกเอามาขาย 10 UC แล้วเมื่อวานหนูที่ทำคลิปเปิดกล่องสุ่มนะคะ ไม่ซื้อด้วย ไม่ซื้อแพ็คเสียงด้วย ทั้งๆที่มีคริสตัลตั้ง 190 กว่านะ โอ้ หลอกลวงผู้บริโภคนะนี่ พับจี <laughs> เอามาขายวันนี้เฉย โอ้ย หัวจะปวด มาเข้าเรื่องกันนะคะ วันนี้มีในทางด้านของกล่องพรีเมียมแบบ lucky นะคะ ทำไมไม่เป็นกล่อง lucky ไปเลยอะ เป็นกล่องพรีเมียมทำไมเนี่ย ระยะเวลานะคะ 13 วันด้วยกัน 1 กล่อง 60 UC 10 กล่อง 540 UC ก็มีของนะคะ มีชุดนะ รวมร่างนะคะ สีส้มเขียว skin ปืนมินินะคะ ดูดีสุดแล้วมั้ง ชุดนะคะ พลังหิมะ สีน้ำเงินแดงนะคะ แล้วก็มี skin ปืน UMP สีแดงน้ำเงิน ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ มี skin หมวกนะคะ ที่ดูดีหน่อย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ กู้ภัย น่ารักดีนะคะ แล้วก็มีที่ห้อยกระเป๋า skin ร่ม UFO เหมือนเข็มทิศเลย แล้วก็ระเบิดแฟลช นอกนั้นก็ขยะเปียก วันนี้จะสุ่มนิดๆหน่อยๆ ให้รู้ว่าได้สุ่มนะคะ มีคูปองฟรีด้วย 11 ใบ ปัง มินิกระบอกแรกนะคะ การันตีของเขานะคะ จะเป็นแบบว่ายิ่งค่า lucky สูงขึ้นสูงขึ้นจนถึง 100 นะคะ เกลือสูงสุดก็คือตัน 100 นั่นเอง ก็จะได้ของแรชมพูแน่นอนนะคะ 100% ก็น่าจะประมาณ 25-40 กล่องนะคะ น่าจะได้การันตี 1 ชิ้นนะ ของไม่น่าสนใจเลยอะ ของแรแดงเหมือนของแรชมพู ปึ้ง อู้ โอ้ การันตีชิ้นแรกนะคะ เฮ้อ กลัวเนี่ยกลัวได้หัวมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าเอาไปใส่กับอะไรดีนะคะ เอาไงดีวะ แค่นี้เหรอ ตอนนี้มีมินิเนาะ แล้วก็หัวนะคะ เอาอีกสักรอบนึงนะ ท้าดวง ท้าดวง เอาการันตีอีกสักยกหนึ่งนะคะ สุ่มต่อ ไป แป้ง <laughs> โอ้โห อุ้ย ทำไมมันขึ้นพุ่งมา 46 เลยอะ กั้นหายใจ <laughs> ลุ้น 10 สุดท้ายแน่ๆ ได้แน่ๆนะคะ การันตีชิ้นสุดท้าย ไป ปุ้ง จะได้อะไร หืม ที่ห้อยกระเป๋า เฮ้ย เฮ้ย สกินร่ม UFO นะคะ แต่เหมือนเข็มทิศเลยนะ โอ้ ก็ยังดี เหลือคูปองอีกหนึ่งนะ ไป เอาให้หมด ปัง ไม่น่าเลย น่าจะเก็บไว้รอบหน้า <laughs> โอเค ก็ได้ มีหัวนะคะ ก็ไม่รู้ไปเอาใส่กับอะไรดูดิ แล้วก็มีที่ห้อยกระเป๋านะคะ มีสกินปืนมินินะ แล้วก็สกินร่ม UFO นะคะ สุ่มไปทั้งหมด 70 กล่องด้วยกัน เมื่อกี้อีกหนึ่ง 71 กล่องอะ ก็ได้เป็นการันตี 2 ครั้งด้วยกันนะคะ โอ้โห น่าจะแบบว่าหลายๆคนอาจจะขอข้ามไปอีกครั้งนะคะ กับกล่องพรีเมียมนะ สะสมเก็บคูปองฟรีกันไปยาวๆเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจจะมาสปอยให้ดูอีกทีนะคะ ว่ากล่องพรีเมียมรอบหน้าเนี่ยเป็นยังไง ในส่วนของกิจกรรมไขปริศนานะคะ วันนี้ก็มีการปลดล็อกในส่วนของหน้ากากอะไรไม่รู้แบบชั่วคราวนะคะ จริงๆไม่ต้องแลกก็ได้ ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาก็สะสมภารกิจไป แล้วก็เก็บนกอ้วนเอาไว้แลกของในวันที่ปลดล็อกวันนั้นๆนะคะ อย่างพวกกรอบรูปอย่างนี้ แพ็คเสียงงี้ หน้ากาก แต่หน้ากากเสียดายวันที่ 10 นะคะ หน้ากากได้แค่ 3 วันนะ แพ็คเสียงในกิจกรรมนี้นะคะ จะแจกทั้งหมด 3 เสียงด้วยกัน แล้วก็ไม่ซ้ำกับแพ็คเสียงที่แจกในกิจกรรมโดดร่มกับเพื่อน 10 ครั้งนะคะ ก็คนละเสียงกัน สรุปก็คือเขาแจกแพ็คเสียงฟรีทั้งหมด 6 เสียง จากทั้งหมด 20 เสียงนะคะ ที่มีให้สุ่มนะ ถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้องไปสุ่มหาเอานะคะ กล่องละ 20 UC เท่านั้น สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอ้ เกาหัวขยันขยัน